อายัดกับเพชรลำพูนครั้งที่แล้วเราพูดถึงจุดเด่นของทั้งคู่กันไปละมาดูจุดอ่อนบ้างดีกว่า เพชรลำพูนเนี่ยถึงแม้จะมีอาวุธที่น่าจะหลากหลายยิ่งกว่าอายัดคือถ้าเกิดเทียบกับอายัดเนี่ยผมว่ายังไงหมัดเท้าเข่าศอกถ้ารวมอาวุธทั้งหมดอะเพชรลำพูนยังไงก็ดีกว่าแต่ว่าจุดอ่อนของเขาก็คือเขามักที่จะเน้นไปทางหมัดมากกว่าอาวุธอื่นถ้าเขาเพิ่มความหลากหลายเข้ามาอีกสักหน่อยผมคิดว่าเขาจะน่ากลัวยิ่งกว่านี้ ส่วนอายัด สู้ในกติกามวยไทยก็จริงแต่ว่าศิลปะการต่อสู้ที่เขาใช้นั้นไม่ใช่มวยไทย ผสมบ้างแต่แค่เล็กน้อยเท่านั้นโดยมากแล้วเป็นแขนงอื่นทั้งนั้นเลยความหลากหลายอาจสู้ เพชรลำพูนไม่ได้แต่ จุดเด่นเขาคือความเร็วที่เร็วมากเลย ผมบอกเรื่องนึงก่อนว่าอายัด เมื่อผ่านไฟนี้แล้ว ผมจะเอาเขามาใส่ไว้ในรายชื่อของ10มณีแดงซึ่งนั่นแปลว่าผมคิดว่าคู่นี้คนที่จะชนะคืออายัดบอกก่อนว่าในวันศุกร์นี้มีคู่ที่ผมให้ถึง 80% อีกแล้วนะ คือคู่ไหนก็ตามที่ผมให้เกิน 80% ตามสถิติในสมุดของผมไล่ดูสมุดผมยังไม่เคยพลาดแม้แต่ครั้งเดียวศุกร์นี้จะมีครั้งแรกหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ศุกร์เนี้ยมี 1-2 คู่ที่ผมให้ ความมั่นใจเนี่ยเกิน 80% สมัครติดตามเพื่อเข้าไปดูคลิปได้ที่หน้าโปรไฟล์